สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คยังเส ผมจะมาเล่นเกมยอดฮิตในตำนานที่ชื่อว่า Mobile Legends 5v5 ครับผม ผมจะมาขอแก้มือจากคลิปที่แล้วฮีโร่ที่ชื่อว่าอัลฟา ผมจะเล่นโหดๆกว่าเดิม ขอแก้มือ คลิปที่แล้วรู้สึกว่าผมเล่นกระจอกมาก ให้เพื่อนทีมร่วมทีมพาแบก ผมรู้สึกว่าเป็นภาระทีมอย่างมาก รู้สึกว่าเป็นภาระทีมอย่างมาก แล้วคลิปนี้ผมจะมาแบกเองตัวมือ ไม่ต้องห่วงผมจะมาแบกอย่างแน่นอน ไป พูดกันเยอะแล้ว ไป ลุย จำคำผมไว้ ผมจะมาแบกทีม <laughs> ผมจะมาแบกทีม ให้แบกทีม หาชนะ <laughs> ผมจะมาแบกทีมอย่างเดียวครับ แบกทีม ไป จะทำได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้ เราได้ตำแหน่งฟาร์มนะ ผมจะเอาฮีโร่อัลฟามาฟาร์ม นี่เรียก ไว้เลย
Please ban a hero.
อัลฟาอัลฟา เล่นให้มันดีๆนะฝั่งตรงข้าม ผมบอกแล้ว ผมจะมาแบก อย่าหลงเดินป่ามาคนเดียวนะ ระวังโดน skill อัลฟาตายแบบไม่รู้เรื่องนะเฮ้ย ไปดูกัน ว่าจะโหดเหมือนปากพูดหรือเปล่า <laughs> รู้สึกว่าคลิปนี้ตานี้เหลือเวลาณขณะนี้ รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามมันขนมปวกกล้วยจัง <laughs> ฮานาบิ ลาเซรอสซู ฟังโก มิยะ ตัว บางบาง
Welcome to Mobile Legends!
วางหมูละงานนี้ ไป
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
มันจะโหด เหมือน
Smash them!
ปากผมพูดหรือเปล่าไปดูกัน
All troops deployed!
ผมจะมาแบกทีม
I fight where I am told.
แบกหรือเป็นภาระให้ทีมมากกว่าเดิม ไม่สิไม่สิอย่าท้อ ต้องแบกอย่างเดียว ไม่เป็นภาระ เอาละครับ เล่นป่า
Shaper.
ฟังโก้ฟังโก้
A clumsy work in progress.
เอา สู้สู้สู้ สู้วะมาไม่กลัว รู้หรือเปล่าเล่นกับใครอยู่ อันฟ้าโนหนึ่งนะนี่
By a heart of steel and code.
โนหนึ่งนะนี่อัลฟา
No other way than the Alpha
มา เรียบร้อยไปหนึ่งครับผม
way.
อย่างสวยงาม ผมบอกแล้วผมจะมาแบกทั้งนั้น หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วเอายืนเฉยเน็ตหลุดว่ะ
Execution at its finest.
เอ้ยมิคิเน็ตหลุดอะไรอะไรอันตะวิต่อยสองต่อยสอง มาเดี๋ยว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 บ่เล่นบ่เล่น เดี๋ยวเฝ้า
Recharged. Alpha standing by.
โอ้ เรียกสติก่อน <coughs> มา เข้าป้อม มา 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 มาเลย จังหวะนี้ใคร
Trapped
ก็ได้มา
by no flesh or blood.
ของขึ้นล่ะ คลิปนี้ผมจะมาแบกไม่เป็นภาระทีม
No other way
อัลฟาโนหนึ่ง
than the Alpha way.
สุดยอด ผมจะมาแบกเท่านั้น
What are you to me,
ไม่เป็นภาระอย่างแน่นอน
Beta?
นี่ เอาความมั่นใจมาอีกแล้ว
Gather at the turtle! Understood.
มัน เห็น
Absolute loyalty
สู้สู้ สู้มันอยู่นี่นี้มาขอให้เรียบร้อย
to the Creator.
Ally has been slain.
เรียบร้อยหนึ่งตัวหนึ่งตัว
You have slain an enemy.
มาเรียบ ร้อยสวยงามมาก
What are you to me,
ไม่รอดครับไม่รอด
Beta?
ตุยอย่างเดียวครับตุย เฮ้ย ดึงแม่นแต่วะ เดี๋ยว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 ว้าว เหยียบตุยแต่กลับมาได้ครับผม
Absolute loyalty to the Creator.
ไม่กลับบ้านดีกว่า โหดครับผมมันโหด สู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยว เรียก ห้องหน่อยดู
I am the true model number one.
ใจเย็น ขอโทษด้วยเพื่อน มา
Initiate retreat!
พร้อมแล้ว ฟังเราเพียง
Request
ฟังแล้วมันอยู่ไสฟังเราเพียง
What are you to me, Beta?
ฮันบีวะฮันบีวะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผมเก็บตุ้ย มานานก็หมดเรียบร้อยครับ
An enemy has been slain.
เก็บตุ้ย
Beta.
มานาหมดซื้อ
A clumsy work in progress.
เราจะรัดเราจะรัด
Initiate retreat.
เดี๋ยวขอโทษด้วยเพียง
Your team destroyed a turret.
โทษ อันติภาพ
Request backup.
เดี๋ยว ไม่ไปมันจะดึงเดี๋ยว
The enemy has slain the turtle.
เอา ให้มันไป สู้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  สู้บ่สู้บ่ สู้บ่ต่อยสองเลยต่อยสองเลยต่อยสองเลยว่าความบ่ว่าความบ่ สู้ ตัว
You have been slain.
What is death?
แม่งเอ้ย ยุงเข้าตา ยุงมันเลี้ยวตาซื่อๆว่างั้น
Absolute loyalty
เอาไงมา
to the Creator.
สู้บ่สู้บ่ สู้บ่สู้บ่แค้นนี้ต้องชำระ สู้บ่ อย่าห้าวเดี๋ยวเราแพ้
Understood.
สู้บ่สู้บ่
Need a
สู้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 
Initiate retreat.
I am the true model number one.
ป้อมเลยป้อมเลยกุศลมาแล้วมาแล้วสู้บ่ เยอะมันกลัว
You destroyed a turret.
สู้บ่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 อย่าอย่า
Motion synchronization
อย่าอย่าไปนั้น
complete.
มาดีมากร้อยป่า เขาเรียกว่าตัดกำลังอย่างสุดยอดอย่างดีสู้อ่ะสู้ป่ะ ขอหนึ่งหนึ่งกันนะ โอ้ยไม่ได้มากับ แล้วโอ้โอ้ ไม่ เตะกู มันเตะ มันเตะผมเมื่อกี้ ปะทั่ว ปะทนวะทนวะ ปะ แสดงว่าไม่ธรรมดาแน่นี่
Initiate retreat. Understood.
ถอยมา มันครบเดี๋ยวก็ตุยหรอก ฮานาบิฮานาบิ หนึ่งหนึ่งบ่
Saber. A clumsy work in progress.
ไม่กล้า เรียบร้อย
Enemy.
เรียบร้อยสองตัวอย่างเขียวมังออกกล้วย อะไรวะ สามเรียบร้อย บอกแล้วผมจะมาแบกทีม ผม ขี้เกียจเป็นภาระทีมแล้ว มันได้ อยู่ คลิปนี้มันได้อยู่ เอาป้อมเลยแล้วกัน เดี๋ยวแค่ ฟังโก้วะฟังโก้วะบวกกันแล้วบวกกันแล้วฟังโก้วะ ฟังโก้วะ
Trapped
ไม่กลัวนะแทง
by no flesh or blood.
เจอได้โนหนึ่ง อัลฟาโนหนึ่งรู้จักบอ อย่าอย่าอย่า อัลฟา
Under attack.
มันน่าเบิดเจอ ยอมเลย นี่ดีกว่ามา
Recharged.
ช่วยใครดี
Alpha standing by.
อย่า ไวครับ
Request backup. Launch attack.
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยผมบอกแล้ว โนหนึ่ง ฮีโร่ตัวนี้โนหนึ่งครับผม ไม่ใช่ผมนะโนหนึ่ง ไม่ใช่ ผมหมายถึงฮีโร่ตัวนี้โนหนึ่ง
Understood.
ผมนี่โน 99ก็พอ
Target locked. Beta on the way.
โน99จากมี100คนขอเป็น โน99ก็พอ
Attack. Good game. Ally has been request backup.
หก หก หกตุยหนึ่ง
Request backup.
ไม่เป็นภาระทีมดอกมั้ง ผมนี่ ไปครับไปครับไม่เห็นไม่เห็น ไปครับสู้สู้บ่แม่น ตาลายแล้ว
An enemy has been slain.
ฮานาบิฮานาบิ
Slain.
ฮานาบิ มันเก็บเพื่อนเราไปแล้วเราก็ต้องเก็บมัน ฮานาบิ ฮานาบิ โอ้ยกดดี ฝั่งโก้ ดึงให้ถูกดึงให้มับเย้ยแม่นมากกากเอ้ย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 เดี๋ยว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  มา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 หมดหมดหมดตี หมดตี ว่าแม่งคุยเราแม่งว่า ดีอยู่เพื่อนมาช่วย เอารอเลยรอเลยเดี๋ยวผมเป็นตัวแทงให้ ผมมัน สุดยอดอยู่แล้วโน่นหนึ่งฮีโร่ตัวนี้ มาแทงแทง
Motion synchronization
ยิงยิง
complete.
อะไรมันโคตร มายิงเรียบร้อย
An ally has slain Lord.
easy เกมนี้ผมบอกเลย easy อย่างเดียว
I am not human,
เอาครับความมา
but something more.
ได้นะได้นะได้นะ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่า
An enemy has been slain.
ขอ
Ally
มันได้ยังเด้อขอซื้อ
Launch attack.
ๆมันความหมายมันต่างกันอยู่ดอกขอกับยัง
Ally has been slain.
เอ๊ะเดี๋ยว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  เดี๋ยว
Enemy double kill.
Log uploaded.
Launch attack!
Understood.
Request backup.
Understood.
โอ้ย ยิงบ่เข้า
Request backup. Okay. Launch attack. Okay.
Target locked. Beta on the way.
An enemy has been slain.
มียาว่ะมีเอาออก มาซะ
Ally has been slain.
แทงดึงแม่นสิ
Initiate retreat.
สู้หลัง สู้ใส่ละ
Monster kill.
เยี่ยม เรียบร้อยฮะ
Execution
Okay.
at its finest.
แทงเอาขาป้อมเลยบ่ ดึงมับเรียบร้อยฮะ ตัวละมาดึงยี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  เอ้ยดึงผมอันตีนะ ดึงมับเรียบร้อยไม่ถูก
Good game.
เราจะรอด
Understood.
เอามาเอามาเอามา ดึงมับเอ้ยดึง ดึงดึงผู้ใดมา ปั๊บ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 โอ้ยเก็บตุย เอาเลือดก่อน
Initiate retreat. Okay.
เอาเลือดเอาเลือด เก็บตุยพอป้อม โอ้โหเดี๋ยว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 
Initiate retreat. Request backup.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Am the true
เดี๋ยวเดี๋ยว
model number one.
เดี๋ยว จะตุย
An enemy has
ยังหอบเลย
double kill.
มาเหยียบเลย ยัง
Godlike.
อะไร easy
Shut down.
เอ๊ะ เอ๊ะ
Launch attack. Request backup.
Understood.
Launch attack. Backup.
เอาหลอดเลยหลอดเลย
Okay.
เดี๋ยวให้ ผมเห็น
Take
เรียบร้อยก็ตุยครับผม
Killing spree.
เรียบร้อย
An ally. Launch attack. Lord.
เอาเลือดก่อนเลือด
Push first.
Understood.
Okay. Push first. Our turret has been destroyed.
Understood.
อ่านเวีย ตอนสองสามปัดเดี๋ยวบอล เล่น
You have been slain.
What is
Initiate retreat.
death?
Request backup. Request backup.
ยังไงครับยังไงครับหนึ่งหนึ่ง หมดครบสองสาม
Ally has been slain.
ไม่รอด ตุย
Your team destroyed a turret.
Pitiful half-Mac.
นี่ ฮีโร่โนหนึ่งเกิดแล้ว
Request backup.
รอรับชมได้เลย <laughs> ตลก
An enemy has been slain. Initiate retreat.
No other way than the Alpha
Okay. Double kill.
way.
Mega kill.
เอา
Launch attack. Destroy the turret.
Time to upgrade the system.
ยืนเลยนี่ยืนโซ่เล่น ยืนโซ่เล่นนี่
Destroyed a turret.
นี่ยืนแทงเลย ป้อมยิงก็ไม่กลัว ยังไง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 
Retreat.
Understood.
Log uploaded.
Initiate retreat. Ally has been launch attack. Ally has been Your team destroyed. Initiate retreat.
Okay.
เรียบร้อยไม่รอดไม่รอดไม่รอด
Initiate retreat. Initiate retreat.
Saber. A
Understood.
ดู
clumsy work in progress.
สกอร์รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า วาบโซ่วาบโซ่ ผมไปแล้วผมไปแล้ว มาเตี้ย ผมมาแล้วไม่ต้องกลัวปั๊บเรียบร้อยโดนเตะ
Request backup. An ally has been slain. Launch attack.
Motion synchronization complete.
Launch attack.
แทงมาแทงมา แทงมา ต่อยสองต่อยสองต่อยสอง
You have slain an enemy.
What is
ได้อยู่
Request backup.
ได้อยู่ จบเทิร์นทำไมมันเสียวแวบแวบ
Request backup.
จบเทิร์นทำไมมันเสียว
Understood.
เสียวแวบ เสียวแวบแวบ
Request backup.
จบเทิร์น
Launch attack.
Okay.
Initiate retreat. Backup.
โอ้ย เกมนำขนาดนี้ ไม่ต้องเสียวแล้วมั้ง
Absolute loyalty to the Creator.
แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรไปไหนไปกันเพียงจ๋า
I am the true
เพราะเราเกิดมาชาตินี้เป็นเพียงรูปกับฉัน เอ้า
Okay.
ร้องเป็นบทเพลง ให้นึกถึงความหลัง จำได้ไหม วันไปมันก็เป็นยังไงบ้าง
I fight where I am told.
คุย ทุกคืนทุกวันคุยกันไม่มีละ ดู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 อันนั้นเบียอันนั้นเบีย
An has been slain. Launch attack. Understood.
ดูซะก่อนผมไปไม่ถึง
Launch attack.
แต่พอรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขิน ฉันพูดบ่จริง เรียบร้อย สวยงามมาก
Victory!
ชนะอีกแล้ว อยากแพ้จังเลย ดูดูมันจะรีแรงแล้ว จะดีใจหาเจ็บแปะเอียง จะรีแรงแล้ว